สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปกัน ก็เริ่มมันเลย ในคลิปมันก็คงเริ่มแล้วแหละ ถามว่าทำไมต้องใช้เสียงอ่อนโยนแบบนี้ ก็ ให้มันฟังง่ายขึ้นนะคะ จริงๆเราก็ ไม่รู้จะวาดอะไร แค่ชอบแมว ก็ก็เลยวาดแมว แล้วก็ เจอชุดนี้พอดีค่ะ เป็นชุดเมด ก็ ชอบชุดเมดด้วย ดีนะไม่วาดแว่นนะ <laughs> ถามว่าดอกไม้ วาดไปทำไม เพื่อไม่ให้พื้นที่ด้านล่างมันโล่งนะคะ แต่จริงๆแล้วก็แค่ ขี้เกียจวาดขาแค่นั้นเอง คือเคยวาดขาแล้วแบบว่า มันบ่ใช่ คือถ้าเราวาดขาแล้วแมวจะอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้น ก็เลยวาด แบบคุกเข่านะคะ ก็ นั่นนะคะ ในเมื่อคุกเข่าแล้วก็ถ้าคุกเข่าแล้ว เฉยๆมันก็แปลกๆก็เลยเอาดอกไม้มาเติมเพื่อไม่ให้มันโล่งนะคะ รูปนี้จะสื่ออะไรหรอ รูปนี้ ถ้าถามว่ารูปนี้จะสื่ออะไร เนาะ ก็แค่ชอบแมว คลิปนี้ก็ ใช้เวลาตัดเส้นไม่นานค่ะ ประมาณ สามสิบ นาที ก็เมมนี่ก็เกือบจะเต็มเลยตอนอัดวิดีโอ อัดแล้วก็ต้องหยุด อัดแล้วก็ต้องหยุดหลายรอบอะค่ะ เพราะว่า อัดแล้วมันก็แบบแจ้งเตือน ว่า เออ ความจำเต็ม ความจำเต็ม แล้วทีนี้ก็ <laughs> ก็ต้องไปลบเกม เพื่อมาอัดคลิปนี้โดยเฉพาะ วาดดอกไม้ก็เป็นอะไรที่ลำบากใจอยู่นะคะ เพราะว่า แบบถ้าวาดเยอะเกินไปมันจะรก แต่จะทำยังไงให้มันรกก็ดูสวย อืม เฟิร์นก็ ในคลิปนี้เฟิร์นก็จะใช้วิธีการที่แบบใช้เส้นหนาสลับกับเส้นบางนะคะ เพื่อที่จะทำให้รูปนี้มันดูสมดุลมากขึ้น อืม ก็เกือบจะเละอยู่ <laughs> อืม เพราะว่า เฟิร์นวาด วาดดอกไม้ได้ไม่หลากหลายเท่าไหร่ อืม แต่ก็ใช้ได้อะนะ ใช้ได้ ก็ เดี๋ยว เราจะมาเติมจุดรอบๆน้องกันนะคะ อืม เพื่อที่จะทำให้น้องเนี่ยดูเปล่งประกาย วิ้ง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 มากขึ้นนะคะ จึบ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  เสร็จแล้วไปละบาย